ความจำเริญความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องศรัทธาชนและผู้มีอีมานศรัทธาชนทุกท่านครับ พี่น้องครับวันนี้ก็มีมัสยิดนะครับมีมัสยิด ก็เราก็เจ้าภาพกำหนดละหมาดญะนาซะห์เวลา 16 นาฬิกาตรงก็เลยอยากจะเชิญชวน พี่น้องที่ไม่ติดธุระนะครับที่มาละหมาดฟัดดูที่มัสยิดนี้ ก็ช่วยกัน นะครับมาร่วมกันละหมาดญะนาซะห์ให้กับมัสยิดนี้ด้วยนะครับ กำลังขนมัสยิดมา วางไว้ที่ นะใช่ทางทิศเหนือ ครับก็ขอบคุณนะครับยะซากัลลอฮุคอยรอนสำหรับ พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมกัน แสดงความเสียใจแล้วก็มาขอดุอาตัสบีฮ์ร่วมกันละหมาดญะนาซะห์ ให้กับมัสยิดข้างหน้านี้นะครับ อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เราแท้จริงเราคือกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และก็แท้จริงเราต้องกลับคืนสู่พระองค์ มัสยิดข้างหน้านี้ก็คือฮัจญีตอฮา ปรีชาเดชหรือ ฮัจญีสมหมายปรีชาเดชหรือฮัจญีลุงแบนที่เรารู้จักกัน นะครับอายุ 81 ปี แล้วก็ได้ถึงอายันของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเมื่อเช้านี้เวลาประมาณ 4:37 น.ที่โรงพยาบาลวชิระด้วยโรคประจำตัว ฮัจญี สมหมายปรีชาเดชหรือฮัจญีตอฮานี้ มัสยิดที่อยู่ข้างหน้าท่านนี้ ก็เป็นบุตรของ ฮัจญีสนั่น ฮัจญะฟาติมะ ปรีชาเดชลอฮิมุลลอฮ์ แล้วก็เป็นสามีของฮัจญะซารอ หรือฮัจญะโรมานีปรีชาเดช หรือป้าแมะที่เรารู้จักกันก็คืออยู่ในสายของธรรมชีพ แล้วก็ยังเป็นบิดาของคุณดาวูดปรีชาเดชและก็คุณมาลิกีปรีชาเดช ฮัจญีสมหมายปรีชาเดชก็คืออาลิมุเกมของ RIYADISSUNAN และเป็นอดีตกรรมการมัสยิด RIYADISSUNAN หลายสมัย แล้วก็ทำงานประจำอยู่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็ทำงานกีฟายะที่เป็นสาธารณะ เกี่ยวกับเรื่องศาสนาและสังคมมาโดยตลอด ปัจจุบันก่อนเสียชีวิตดำรงตำแหน่งประธานชมรมผู้สูงอายุพิบูลสงครามหนึ่ง นะครับปีนี้อายุ 81 ปีแล้วก็มีโรคประจำตัว จริงๆแล้วพวกเราในฐานะประชาชาติมุสลิม ไม่ได้ยินอ๋อขอมาอัพครับ <laughs> ขอมาอัพพอดีท่านอิมรอนพุทธานยะซากัลลอฮุค็อยรอนครับส่งสัญญาณว่าไม่ได้ยินไมค์ห่างปากไปนิดนึงครับขอบคุณครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากหลายท่านนะครับมีอิหมัมอาดัมจากบางกระบือ นะครับอันนี้ก็เป็นญาติพี่น้องกับผู้ตายแล้วก็มีโดยเฉพาะนะครับวันนี้ ท่านประธานอิสลามประจำจังหวัดอยุธยา ท่านฮัจญี อับดุลอาซีซนะครับรัตนโกมลท่านก็มาด้วยแล้ววันนี้ก็จะมาร่วม ในการขอดุอาให้กับมาหยัดนี้ด้วยนะครับพี่น้องศรัทธาชนครับ เมื่อกี้เล่าต่อถึง ผู้ตายผู้ล่วงลับก็คือฮัจญีสมหมายปรีชาเดช ก็เป็นคนที่ทำกีฟายะในริยามาโดยตลอดมีอาชีพหลักแล้วก็ทำงานแบบเสียสละ ทั้งที่มีอาชีพเป็นพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ยังไปเรียนครูภาครัฐจำนะครับ จนกระทั่งทำอาหารได้มีรสชาติอันลือชื่อและทุกครั้งไปที่มีงานมัสยิดไม่ว่าจะเป็นงานออกอีดทั้งสองนะครับหรืองานอะไรของมัสยิดแม้กระทั่งงานวาลีมาของคนในอาลีมุเกมพี่แบนก็จะเข้าไปช่วยนะครับแล้วก็เป็นนายช่างแกง แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหาพอสมควรส่วนสายตระกูลของพี่แบนในสายข้างแม่นี้แม่พี่แบนฮัจญะฟาติมาเนี่ย ก็เป็นพี่สาวของป้าเสงี่ยมนะครับเป็นภาษาป้าเสงี่ยมก็คือ ป้าเสงี่ยม อะไร ป้าเสงี่ยมของอิหมัมเก่านะครับแล้วก็ ป้าซอร้อยกองหรือว่าซอโจกที่เรารู้จักแล้วก็ป้าหวาซาลีมนะครับชาติทองอันนี้คือพี่น้องกันก็ไปแสดงให้เห็นว่า70 ปีที่พี่แบนใช้ชีวิตอยู่ที่RIYADISSUNANตั้งแต่มัธยมต้น ก็ทำแต่เรื่องดีงามนะครับแต่ก็หลีกไม่ได้นะครับพี่แบนก็เป็น ปุถุชนคนธรรมดา นะครับเป็นลูกหลานอาดัมหลีกไม่พ้น ที่จะมีเรื่องฟิตนะห์เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องได้ มาอัฟให้กับมัสยิดนี้ด้วยแม้ว่าพี่แบนได้ไปทำหนี้ภาระผูกพันกับผู้ใดก็แล้วแต่ ก็สามารถมาติดต่อทายาทก็คือคุณดาวุฒปรีชาเดชหรือว่าคุณมาริกีปรีชาเดชได้โดยตรงเพื่อจะให้พ้นฮักกุลอาดัมนะครับพวกเราหลีกไม่พ้นเพราะว่า3 อย่าง 4 อย่างที่อัลลอฮฺประทานมาให้พวกเราก็คือการเกิดดวงวิญญาณแห่งการเกิดแล้วก็การตายมาพร้อมกันอัลลอฮฺเป็นผู้กำหนดนะครับแล้วก็ริสกีมากน้อยแล้วแต่อัลลอฮฺที่จะประทาน แล้วก็ทางเลือกความดีความชั่วอัลลอฮฺจึงบอกว่ากุลลุนัฟซุนซากิตุมาวะนับลูกุมมิชชัรวัลคอยรีฟิตนะซุมัยไลนาตุรยาอูน ทุกๆชีวิตต้องได้ริมรสความตายคงเหลือไว้กับความดีความชั่วและทุกชีวิตต้องขับคืนสู่อัลลอฮ์นี่แหละครับเอาละครับพี่น้องยังมีเวลานะครับที่จะแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่ หลายท่านที่มานะครับเพราะเท่าที่ผมเห็นหน้าแล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติจากโรงเรียนอับรอบิตี้ กับโรงเรียนสุเหร่าเขียวนะครับนุรุลอิสลามก็เอานักเรียนมาร่วมกันนะครับที่จะอ่านตัสเบียฮ์ ให้กับบรรดาผู้ตายด้วยแล้วก็มีพี่น้องหลายคนเดิมทีก็จะให้คุณครูอินยาสบลังน้อยคุณครู RIYADISSUNAN นะครับเป็นคนดุอาเผอิญได้รับเกียรติ จากท่านประธานอิสลามประจำจังหวัดอยุธยาท่านมาก็เลยขอเชิญท่านมาทำหน้าที่ดุอา ก็อยากจะให้ถึงเวลานะครับอยากจะให้ถึงเวลาพี่น้องศรัทธาชนครับเรื่องการเป็นการตายเรื่องการเกิดเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้อยู่ในลูกกล ศรัทธาของอิสลามพี่น้องก็รู้ดีนะครับว่า6ประการเราต้องเชื่อเราต้องมีความเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นฮิดายะห์ของอัลลอฮ์เป็นการทำงานของอัลลอฮ์ในข้อที่5นะครับเราต้องเชื่อในบรรดาสัตว์ เทวทูตหรือว่าบรรดามาลาอิกะห์นะครับเราต้องเชื่อสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นทุกๆดวงวิญญาณที่ดับสูญจะมีหน้าที่ของมาลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่ขออนุญาตอธิบายแบบง่ายๆภาษาที่เข้าใจนะครับ ต้องทำหน้าที่เพราะฉะนั้น พอพ้นจากลมหายใจออกไปแล้วเป็นหน้าที่ของมาลาอิกะห์แล้วเราในฐานะพี่น้องนะครับญาติมิตรเครือญาติก็มีหน้าที่อย่างเดียวครับขอดุอา เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือขอดุอาถ้าอัลเลาะห์ปราณีให้เราเมตตาผู้ตายไม่มีหน้าที่ส่งวิญญาณไม่มีหน้าที่ทำอย่างอื่นเพราะว่ามาลาอิกะห์ทำแล้วครับแล้วเสร็จแล้วก็พวกเราก็มีหน้าที่ขอดุอาดุอาทุกชนิดขอได้หมดครับเป็นดุอาตัสเบียดุอาอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำกันขอได้หมดแต่ที่หลุดไม่พ้นเลยคือมาอัฟ เพราะฮักกุลอาดัมสำคัญ พอลมหายใจหมดไปแล้วมาอัฟกันไม่ได้ พี่น้องต้องมาอัฟกันตามที่ฮุกกลมของศาสนาเรากำหนดเพราะฉะนั้นพี่น้องศรัทธาชนครับ ก็มายึดข้างหน้านี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้ามีกายวาจาใจที่ไปทำให้ท่าน เกิดฟิตนะห์โปรดมาอัฟให้กับมัสยิดนี้ด้วยนะครับแล้วเสร็จแล้ว ผู้ใดมีภาระผูกพันหนี้สินนะครับ ที่ไม่รู้ทั้งที่รับและที่แจ้งติดต่อทายาทนะครับวันนี้ก็จะได้รับการนำการละหมาดญะนาซะห์โดยลูกชาย ไปตามฮุกกลมศาสนาแล้วก็คือคุณดาวูดปรีชาเดชแล้วก็ได้รับเกียรติจาก ท่านประธานอิสลามประจำจังหวัดอยุธยาท่านอับดุลอาซีซรัตนโกมลเป็นผู้ขอดุอาก่อนที่พวกเราจะร่วมกันส่งมายัดเชิญครับ
الصلاة على الميت الحاضر. الصلاة رحمكم الله.
الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الفاتحة. الله بسم الله الرحمن الرحيم. مغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا وله، اللهم اغفر لنا وله، اللهم اغفر لنا وله، اللهم اغفر له وارحمه وآفه واعف عنه وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونور له فيه. اللهم حاسبنا وحاسبه حسابا يسيرا. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
ครับก็ยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนทุกท่านนะครับที่ในฐานะเจ้าภาพนะครับบุตรชายคุณดาวูดขอขอบคุณมาณที่นี้แล้วรบกวนพี่น้องทั้งหลายส่งมัสยิดที่กูโบสด้วยเราก็จะได้อีกหนึ่งกีรอตเพิ่มเติมนะครับวันนี้ความดีของเราในฐานะฟัรดุกิฟายะก็ได้ไป2กีรอตอัลลอฮ์บอกว่าหนึ่งกีรอตเท่ากับภูเขาอูฮุดนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์
ท่านใดไม่ติดภารกิจอะไรให้ดุอา
แล้วเสร็จแล้วถ้าท่านใดไม่ติดภารกิจนะครับมีการทำ อ่านดุอาอารวะที่บนมัสยิดนะครับก็จะมีนักเรียนโรงเรียนอันรอบิตี้กับโรงเรียนสุเหร่าเขียวนะครับถ้าท่านใดไม่ติดภารกิจเชิญเลยนะครับมาร่วมกันดุอา อารวะนะครับให้แก่แล้วก็ผู้ใดสะดวกก็ไปส่งมัสยิดดุอาตัสเบียที่กุโบสครับ ท่านอิหม่ามถ้าอิดเดี๋ยว